สวัสดีค่ะเชฟทิพย์ค่ะ จากเพจโรงเรียนสอนทำอาหาร Thip Kitchen วันนี้ทิพย์จะมาสอนทำเมนูแซลมอนทอดน้ำปลาเสิร์ฟคู่กับยำมะม่วงรสแซ่บแซลมอนที่ทิพย์ใช้เป็นแบบฟิเลไม่มีก้าง ชิ้นใหญ่หนามาจากนอร์เวย์เป็นแบบแช่แข็งส่งตรงถึงหน้าบ้านสะดวกมากๆค่ะ เริ่มแรกเราจะแกะแซลมอนออกจากถุงก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะซับให้แห้งหลังจากนั้นเราจะหั่นเป็นชิ้นพอดีคำค่ะ ในหนึ่งชิ้นทิปจะหั่นเป็นสี่ส่วนเท่าๆกัน หั่นตรงกลางก่อนแล้วก็ทางนี้ที แล้วก็ทางขวา แล้วก็เดี๋ยวทิปจะโรยเกลือลงไป เวลาทอดจะได้ไม่ติดกระทะนะคะ จากนั้นก็จะโรยแป้งทอดกรอบบางๆค่ะ นำลงทอดน้ำมันไฟกลางค่ะ เราจะทอดให้สุกเป็นสีเหลืองทองนะคะ ปลาแซลมอนของที่นี่นำเข้ามาจากประเทศนอร์เวย์ค่ะ เขาถูกเลี้ยงในกระชังขนาดใหญ่กลางมหาสมุทร มีการควบคุมปริมาณออกซิเจนและคุณภาพของอาหารผ่านมอนิเตอร์และเซ็นเซอร์จากสถานีปลา ทำให้เนื้อปลาเนี่ยมีความแน่นแล้วก็สีสวยน่ารับประทานค่ะเราทอดจนสุกเป็นสีเหลืองทองนะคะ ก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลย ขั้นตอนต่อมาเราจะมาทำน้ำปลาสำหรับราดค่ะ เราก็จะใส่น้ำปลาสามช้อนค่ะ ตามด้วย น้ำตาลมะพร้าว หนึ่งช้อนพูนๆแล้วก็เปิดไฟเลยค่ะ คนให้น้ำตาลละลาย เราก็ใส่น้ำเปล่านิดหน่อย สักหนึ่งช้อน สุดท้ายเรามาเตรียมยำมะม่วงกันค่ะ เริ่มจากผสมน้ำยำก่อน เราจะใส่น้ำปลาสามช้อน น้ำมะนาวสามช้อน น้ำตาลทรายสองช้อน แล้วเราก็คนให้ละลายเลยค่ะ น้ำยำเราจะออกสามรสนะคะ มีเปรี้ยว หวาน แล้วก็เค็มตัดปลาย โอเค เราก็มาเทใส่ถ้วยกันเลย ฟึบ อ่า แล้วเราก็แต่งหน้าด้วยมะม่วงสับ เป็นมะม่วงเปรี้ยวนะคะ ใส่ลงไป อ่า หอมแดงซอย หอมแดงซอย พริกขี้หนูซอย โอเค แล้วก็แต่งหน้าด้วยใบผักชี เราก็เอามาแปะตรงนี้เลย อ่ะ มาชิมกันเลยค่ะ เราตักปลาแซลมอนมา อ่า ตามด้วยน้ำปลาราดลงไปเลย แล้วก็น้ำยำมะม่วง เอาเครื่องเยอะๆ เครื่องเยอะๆ ใส่ลงไป นี่ค่ะ อืม กรอบนอก นุ่มใน ข้างในมัน มันฉ่ำมาก ปลาแซลมอนนะคะ เขาจะมีความเค็มเล็กๆ แล้วพอทานกับน้ำปลาเคี่ยว กับน้ำยำสามรส มันออกมากลมกล่อมพอดีเลยค่ะ อืม อร่อยมาก ที่สำคัญทำง่ายมากๆค่ะ สั่งปลาแซลมอนได้จากเพจ คริตช็อป ร้านของคริต รับประกันคุณภาพและความสะอาด ส่งฟรีถึงหน้าบ้าน แค่มีกระทะใบเดียวก็สามารถทำเมนูอร่อยๆได้แล้วค่ะ สำหรับวันนี้ทิพย์ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ